สบายดีเด้อจ้า ป้าลุงหมดทุกคนเลย เอฟซีที่น่ารักทุกคนเด้อ
มาเบิ่งพี่น้อง กบพ่อเถ้าหวันเอามาให้ ดับสมอเล่เลย เอามาให้เมื่อกี้นี่ก็ว่าตายเลย เบิ่งตายเบิดเลย ยังห้าโต สองถุงของแม่หมอนนำได้นี่ สิคัวไว้เพื่อ
เฮ็ด
ให้แม่เลย จังซี่ซะ
คัวไว้
ให้ลาวเลย
เอาไว้ก็บ่ยังแล้ว
คัวกบไว้
ลงไปใส่สะพังมาแล้ว
เด้น่ะ
มาแนวอัดแท้นี่
นั่นเป็นชาม
คุหันไปเอามาใส่
ไปใส่น้ำหน่อยเลย
เอาไปเทใส่ซื่อๆ เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แล้วเอาคุ
คุตั้งทางพุ่นทิ้งเลย พ่อเถ้าหวันเอากบกับอันนั้นปลาดุกมาให้
มันหลายคนหลายคน คนสงสัยมันตาย
อย่างละโล
บ่ได้กินนะ ผู้ขัวครับ
โอ้ เราบ่ให้เฮาโกรธเนาะ มันก็ตายติ
ได้ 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 บ่เอานะ
ข้าวคั่วเลยแล้วมันสิเน่า ถังสีตั้งหั่นน่ะ เอามาแน่มาคั่วมาเทใส่ถังสีน่ะ เฮ็ดแนวนี้ไปเบิด บ่ได้ยังเป็นปลามื้ออื่นเช้านะ มื้อวันเสาร์แล้ววะลูก
เอา ใจก็ได้เลย ตลาด
ทีนี้มันจะเอาอะไร
เขามาขังปลากระติกจะเขาใส่น้ำใส่หยัง มีคุใส่แล้วเนาะ บัดนี้เนาะ เอาไปขังกบขังปลานะ
จะสิผักบ่
คั่วใส่ตู้ไว้ทิ้งเลย มันตายแล้ว บ่คั่วมันก็เน่าทิ้งเลยนี่
ก็คือบอกเอานะ ขาย มันเป็นแบบนี้
กบขุดโลกเนาะ
จาน
มันคือดึงถิ่นมันน่ะ
เอ้ามันเป็นได้เขียงในมันกี่ไร่
ถ้าเอาแบบนี้ เล่น
งามเปล่า
นี่ อันนี้ เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ขัวกบ
มือจะมีเลย
พี่น้อง โตที่ยังเหลือห้าโต โตที่อันเหลือคัวกี้นี่ นอกหั้นมันตายเบิด มันอันนั้นอยู่ในถุงดนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยตาย มื้ออื่นละให้แม่เฒ่าหมอนมาเอา คัวไว้ให้แล้ว เพิ่นสิเอาโตดิบก็เอา สิเอาโตคัวแล้วก็เอา ปลาก็คนละโล ขังไว้เรียบร้อยเลยพี่น้อง เพราะย่านมันไป <laughs> คนละโล ของข่อยโลหนึ่ง ของแม่หมอนโลหนึ่ง เดี๋ยวข่อยขังไว้ ปลาดุก เมือก่อนเนาะ เลยบ่ได้ปลา อีแม่เมือก่อน เมือค่ำแล้ว ลาวก็ย้านเฮ้ยผู้เฒ่า ตัวนี้ก็โลหนึ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ย เปียกแสะเบิดเลย กระดักตกก็ตกมาบาดเดียวเด้อ ไปซื้ออันหมูกระทะกะแข่งฝนเมื่อกี้นี่ บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้อง คอกไก่เขากะแจ้ง โซลาร์เซลล์อันนี้ก็ทนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยละว่ามันสิอยู่บ่ได้ดนปานนี้ มันก็อยู่ได้นำข่อย 3 ปี 4 ปีแล้วเด้เนาะ สว่างไสวพี่น้องเอ้ย บ่มีขโมยขโจรแล้วแจ้งบ้านนี่ อ้าว คลิปนี้ก็ไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องอ้นใหญ่จ้า